สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้ไฟก็มีบอนสีไซส์กระถางห้านะคะ มาแบ่งปันเนาะท่านผู้ชมค่ะ มีปลายทางทั่วประเทศเหมือนเดิมนะคะ ใครสนใจโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สี่ ศูนย์ เก้า หก หก หนึ่ง เจ็ด นะคะ หรือจะแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม หนึ่ง หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สอง แปด นะคะท่านผู้ชมค่ะ ซื้อค่าส่งเหมาเหมาห้าสิบ บาทไม่บวกเพิ่มนะคะ ปลายทางก็ไม่บวกเพิ่มเนาะ แต่ถ้าซื้อครบ ห้าร้อย บาทเนี่ยฝ้ายส่งให้ฟรีไปเลยนะคะ วันนี้มีต้นอะไรกันบ้างไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ ชื่อว่านารีบูรพานะคะท่านผู้ชมค่ะ นารีบูรพาฟอร์มกระถางห้าแบบนี้นะคะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะท่านผู้ชมค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อ่ะ ส่วนอันนี้นะคะ ส่วนอันนี้พรหมพิมานนะคะ พรหมพิมาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะท่านผู้ชมค่ะ มี อ่า เผื่อมีลูกค้าท่านไหนอยากได้เป็นบอนจัดเซตเนาะ ฝ้ายให้เซตเฉพาะกระถางห้านะคะ เฉพาะตู้นี้นะคะท่านผู้ชมเลือกได้เนาะ เลือกได้ ให้เลือกทั้งหมด แต่ว่ามันบางต้นมันมีแค่สอง อ่า หนึ่งต้น สองต้นนะคะท่านผู้ชมมันจำกัดเนาะ ให้เลือกนะคะทั้งหมด สามต้นนะคะ สามต้น ให้ไปในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรีนะท่านผู้ชม สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งฟรี แต่ว่ามีจำกัดนะคะ บางต้นมีแค่หนึ่งต้น บางสายพันธุ์มีแค่หนึ่งต้นเนาะ เดี๋ยวไฟแจ้งเนาะ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทเลือกได้ สามต้นค่ะ ส่งให้ฟรีเนาะ เพราะว่าจะได้ทำเป็นบอนเซตให้เลยนะคะ ท่านผู้ชมเลือกได้เลยนะคะ อ่า อันนี้น้องพรหมพิมาน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เลือกได้หมดเลยในนี้นะคะ ในกระถางใครจะซื้อเดี่ยวก็ได้ ซื้อแยกก็ได้นะคะ เฉพาะ เฉพาะตู้นี้เท่านั้นนะคะท่านผู้ชมเนาะ นี่ค่ะ นารีบูรพาใบแข็งๆ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อันนี้เกาะเกร็ดนะคะ เกาะเกร็ดมีแค่สองกระถางลูกค้า นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะ ลูกค้าเอาไปที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ชายชน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท กระถางห้านะคะ ชายชนนะคะ อันนี้เท้ารำไพป้ายแดง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนี้จะเป็นเพชรบ้านปทุมนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะ เพชรบ้านปทุม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะท่านผู้ชม เพชรบ้านปทุมมีหลายกระถางอยู่นะท่านผู้ชม กระถางห้าเนาะ ฟอร์มกำลังมา มหาราช มหาราชก็หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ มหาราช หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท อันนั้นจะเป็นรัศมีเงินค่ะ รัศมีเงิน หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ รัศมีเงินร้อยห้าสิบบาทนะคะ เทวกรรมรังรักต้นนั้นก็หนึ่งร้อยห้าสิบนะคะ อันนั้นพันดาว พันดาวหนึ่งร้อยบาทนะท่านผู้ชม อันนี้นะคะ บัวสวรรค์ บัวสวรรค์มีแค่กระถางเดียวนะคะ บัวสวรรค์ลูกค้าเอาไปสองร้อยบาทนะคะ สองร้อยบาท อันนี้เจ้าสาว เจ้าสาวกระถางห้านะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นางพญาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ นายทองเหม็น นายทองเหม็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ นายทองเหม็นหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ก็รัศมีเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ ลูกค้า อ่า อันนี้ก็พรหมพิมานร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ก็เกาะเกร็ดเกาะเกร็ดร้อยแปดสิบบาทนะคะท่านผู้ชมเกาะเกร็ดร้อยแปดสิบบาทเนาะ สีมหาโพธิ์ สีมหาโพธิ์ลูกค้าเอาไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเนาะ อันนี้นางวิชุดาป้ายค่ะ นางวิชุดาป้ายแบบนี้นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ วิจิตรจินดา มีแค่กระถางเดียวนะคะ วิจิตรจินดาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาท เมืองใหม่หนึ่งร้อยบาทค่ะ เมืองใหม่หนึ่งร้อยบาทนะคะ อันนี้คือพระยาดำรงราชานุภาพค่ะ พระยาดำรงราชานุภาพหนึ่งร้อยแปดสิบบาทค่ะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะคะ อันนี้รัตนสินแผงค่ะ รัตนสินแผงแบบนี้นี่นะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะท่านผู้ชม หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ เทพสายลุงหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ เทพสายลุงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อสงไขยนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ อสงไขยหนึ่งร้อยยี่สิบบาท อันนี้นะคะคือ ไก่อำพันค่ะ ไก่อำพันนี่ต้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาทท่านผู้ชม หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ ไก่อำพัน อันนี้จะเป็นหนุมานคลองเมืองค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทท่านผู้ชมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ปลาบู่นะคะสองต้นในกระถางหนึ่งร้อยยี่สิบนะคะ ไกลทองประเสริฐแผงแดงทั้งใบแบบนี้หนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้ชายชนค่ะสองต้นในกระถาง ลูกค้าไปหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ มีต้นเดียวนะคะ ก็มีประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะถ้าซื้อแยกต้นก็ ห้าสิบบาทเหมาๆนะคะ ซื้อครบห้าร้อยส่งให้ฟรี แต่ถ้าใครสนใจเป็นเซตนะคะ ก็เลือกได้สามต้นนะคะ ในราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทส่งให้ฟรีนะคะ บางต้นนี่จำกัดนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็คือจำกัดมีไม่เยอะนะคะ มีต้นสองต้นเดี๋ยวไฟจะแจ้งนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กับช่องลูกชาวนาอีล่ามาลาเดอร์ด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่ติดตามนะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ